โอ้
อยู่นี่ก็พ้นแต่คุณถามต้มหม้อเนาะ
พวงมาลัยครับ ฮอดบ้านฮอดซองพี่น้องครับ คำคำคุณคุณมันมันครับพี่น้อง
คือรถเศรษฐีช่วยขึ้นเศรษฐี
นี่ป๋าบอกว่าซื้อรถเศรษฐีครับให้รวยคือเศรษฐีครับ
ลำบากแค่ไหนอุ้ย
อ๋อถึงอู่แล้วถึงอู่แล้ว โอ้ เดี๋ยวให้ลูกพี่ครับลงเองเลย
จริงแล้ว
เอาจริงแล้ว
ออกงานพื้น
บ่าวว่าเห็นหูหนูอยู่ไหน ขุดหนูแล้ว
บอกเลยหนู ปลาไหลน้องไหน
หนูปลาไหลน้องไหน จัดไป เอาขุดปูขายกับคุ้มแล้วตัวละบาทเนาะ
นั่นแหละขุดปูเลยเฮา
<laughs>
กุญแจเลย
เฮ้ยกูเจอยู่น้ำไข่เดี๋ยว
อ่าน
เอากับเขาเอาให้เนาะอาจารย์
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวตั้งอยู่ในจะน้อยไม่ได้ขึ้นห่างแน่นะ
อุ้ย เดี๋ยวพี่น้อง
ก็ใครในบนรถไถอยู่ไว้เนาะ
เอาผู้ใดเป็นคนจ่ายเงินเขาให้กูแจกคนนั้นแหละ โอ้ เกียร์ว่างยัง เกียร์ว่าง <laughs>
โอ้โห
<laughs> เดินเบาครับเดินเบา
มันเงา
ผ่าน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  <laughs> โอ้ยก็เลยที่เลิกกันอยากกันนั่นขึ้นโอ้ มาผ่านเลยลูกพี่เอา
แล้วว่ะ
ไปเลย โอ้โอ้โอ้ ค่อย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 
ว่าคุณจะกินเลย
<laughs> ค่อยค่อยมา ค่อยค่อย
เอามือลงขับคอ
เออ เออ โอ้ยอย่ามาโตนรถตัวเอง <laughs> ไม่ใช่เรา นี่ครับถึงอู่อย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณเฮียนะที่ แบ่งไม้ปลาเราเซ็นโอ้แบ่งไม้ปลาเราใช้โอ้ แกยังใช้ปลาเราเส้นอีกเดียวสั่นนะมักปลาเราสั่น ชอบการทำงานก็เลย แบ่งไงครับ MM45 Mitsubishi Electric เนี่ย รอวัน เอาเข้าใส่ ไม่ ยางมาไก่ข่อยสบายเลย โรลเลอร์ใหม่ทั้งสองข้างครับ
ทางไหนมันแตกวะ
ข้างพุ่น เอาก็คือถอยมาหนีบัด โอ้ มันคือจวดแต่ลูกพี่ โอ้เดินคำจังหน่อยคำจังหน่อย
ครับพวกนี้เนาะ
แกบ่ถนัด แกบ่ถนัดไอ้ข้าวโทษนี่ครับ โอ้ ตักใส่รถดำสบายครับสายไฟสายไฟลูกเว้ยสายไฟ โอ้
โอ้ เพื่อนข้ามข้ามมา
บ่มีควรเลยครับ โอ้ ผ่าน โอ้จอดรถบ่มีส่งอีหลีวะ
รับเลยตัวนี้
FC ถามว่าพาเราซื้อมาจากบาทว่าซั่น
ฮะ
พาเราซื้อมาจากบาทว่าซั่นเส้นเข้ามาพี่น้องเส้
ไปเส้นเขามา
นเข้ามา
เงินบ่มีไปบูชาเขามา
พาเรามาซื้อรถเส้นรถคนรวยมาว่าซั่น
คนบ่มีเงินกันแต่จะได้เก่าเท่าเก่าก็เอาไปเจาะ
อืม
รถพร้อมใช้พร้อมซ่อมครับ
บ่
ลื้อ
ลือ
มันนี่แหละ
จอบนะครับเราเหลือเครื่องกับบ่มีครับเบิ่งว่า
ของดีของดีว่าเราว่าของดี
ของดี เดี๋ยวอยู่เราดีเบิด
อยู่เฮาดีเบิดแต่ออกจากนี้ห่างเบิด
มันเกณฑ์มันเกณฑ์ต้องว่ามันขึ้นไปได้ไหน
มันถึงแน่
แม่นบ่
รถก็เหลืออะไร
ปิดกุญแจได้ลูกพี่
ดีแล้ว
เออ
ตัวนี้น่าใช้ไหม ใครบอกใคร
ถ้าอยู่แบตมันก็ได้ แบต
แบตมันดีอยู่
ไม่ในอยู่มั้ง
แบตเตอรี่ใหม่ครับ เครื่องดีปั๊มแรงครับ
อันนี้มันเกาะมันบ่
บ่มันเป็นโชค
เอาเครื่องรถไฟมิงตัวนี้
บ่ตัวนี้ที่อันนี้ตัวนี้ที่สูบ
สีสูบ
ไฟมิงกับซีสู
สามนะ
สี
แม่นบ่
เออ
หนักบ่แม่นหยังดอกปวดแขน
ตึ๊บเลยว่ะ
พอได้ไหมพี่น้อง
แต่ไหนก็ถูกไหน
คอสูเป็นหยังมันอ๋อสิตอกเอานะ
เร่งมือหลัง
โอ้ยตัวใดเนาะบาดนี้ มันสิมีหูอยู่ดอกเว้ย
แต่หลังรถเกี่ยวบ่ได้อยู่
ถึงอู่เรียบร้อยครับทุกคนกว่าจะถึงอู่
มิตซูครับอีเขียวนอนทงอันนี้ก็มิตซูครับ ไปเราแล้วถึกสลกยังกับมิตซูกับบ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง อ่ะฮอดบ้านฮอดซ่องก็มันๆครับพี่น้องคำๆคุ้นๆให้เราอู้อันนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวแม่มันอันนี้ตัวลูกมัน นี่ลูกมัน นี่แม่มัน แม่งมุกี้มันนี่ซ้ำกันก็โตมันด้วยวะ มุกี้ตัวนี้ครับซ้ำโตนี่ <laughs> โอ้คักเลยพี่น้อง อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ